สะ ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย อภิวันทนาน้อมพระจอมไตรอันล้ำค่า พระพุทธาผู้โลกตั้งเป็นองค์แก้วหน่วยปฐม อภิวาทกราบก้มพระธรรมสองผ่องใสเลิศวิไลงามงดดังสุรีแยงพื้น ผู้เป็นพื้นหน้าบุญล้นพระสังโฆองค์เอกวันธนานบไหวขมาก้มกราบการ ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระสงฆ์สามเณรกล่าวปกิณกสารธรรมจากเล็กน้อย มุนินทวัฒนัมโพชา คัพภะสัมภวะสุนทรี สารนังปานินังวานีไมหังปีนะยะตังมะนัง ขอพระสัทธรรมอันอำไพในห่วงแห่งบงกฎ คือพระโอษฐ์ของพระจอมมุนีผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย จงกระทำใจของข้าพเจ้าให้เอิบอิ่ม ขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ ญาติโยมสุผู้สุคน <coughs> มื้อนี้ก็เป็น อีกวาระหนึ่ง ที่เราได้มาร่วมกันเจริญกุศล เวลาก็ยังพอมี ก่อนที่จะได้ฉันภัตตาหาร ก็จะหยิบยกปกิณกะสาระธรรมจากเล็กน้อยมาเว้ามากล่าวสู่กันฟัง ปิณฑิปาติกัสสะภิกขุโน อัตตาภรัสสะอนัญญโปสิโน เทวาปิยันติตาทิโน อุปาสันตัสสะสัทธาสติมาโต อัปปมาโตอยังคันโท ยวายังตะคะระจันทนี โยจาสีลาวตังคันโทวาติเทเวสุตตโม มื้อนี้ก็ปรารภ ธรรมะ ว่าในเรื่องของความเป็นผู้มีศีล มีกัลยาณธรรม อาตมานึกถึง คำก่อนที่เพิ่นมักเว้ากัน อันสตรีบ่มีศีลกะสิ้นสวย บุรุษด้วยบ่มีศีลกะสิ้นสี สมณพราหมณ์บ่มีศีลกะสิ้นดี ข้าราชการศีลบ่มีกะบรรลัย เพิ่นเว้าแบบง่ายๆเนาะ แต่ฟังแล้วก็มีความหมายลึกซึ้ง เพิ่นบอกว่าสตรีคือผู้หญิงนี่นะ บ่มีศีลก็หมดความสวยความงาม เนาะ ต่อให้มีหน้าตางดงามปานใด ถ้าศีลบ่มีบ่มีศีลบ่มีธรรม โอ้ยหมู่รังเกียจแม่นบ่ ชาวบ้านชาวเมืองรังเกียจ ชาวโลกรังเกียจแหละ คนบ่มีศีลนี่นะ โดยเฉพาะช่วงนี้มีข่าวอย่างหลายๆอะไรหลายๆอย่างแม่นบ่ ที่เกิดขึ้นมีกระแสในสังคม ก็ย้อนความเป็นผู้บ่มีศีลบ่มีธรรมนี่แหละ จึงเป็นเหตุให้มีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นในบ้านในเมือง เพิ่นเลยบอกว่าสตรีบ่มีศีลก็สิ้นสวยเด้อ บุรุษด้วยบ่มีศีลก็สิ้นสี ไอ้ผู้ชายก็บ่น้อยหน้าเด้ ผู้ชายบ่มีศีลก็บ่มีความประเสริฐเลยเนาะ ต่อให้เจ้ามียศมีชั้นมีตำแหน่ง มีโภคสมบัติหลวงหลายปานใดก็ตาม เจ้าบ่มีศีล สิริก็บ่มีสำหรับเจ้าต้องไอ้สีสีมาจากคำว่าสิริแปลว่าความเจริญความประเสริฐโชคหยังก็ว่าไปเนาะ หากผู้ชายบ่มีศีลก็บ่มีสิริสิ้นสี สมณพราหมณ์บ่มีศีลก็สิ้นดี สมณพราหมณ์นี่สมณพราหมณ์นี่โพดกว่าญาติโยมเด้เนาะ สมณพราหมณ์นี่โพดกว่าญาติโยมอีก หากว่าสมณพราหมณ์รูปใดท่านใดบ่มีศีลสิ้นดี ชั่วกว่าญาติโยมอีกเพิ่นว่าเนาะ ชั่วกว่าญาติโยมบ่ดีกว่าญาติโยมอีก หากสมณพราหมณ์บ่มีศีล ก็คือครูบาอาจารย์เฮานี่แหละนี่นะ บางครั้งบางคราวก็ผิดศีลก็มี รักษาศีลได้ก็มี ก็เป็นปกติแนวนั้น แต่ถ้าหากบ่พยายามขวนขวายในการรักษาศีลให้ดีเลย ก็ชื่อว่าเป็นสมณะผู้สิ้นดี คือบ่มีความดีนั่นเองเนาะ ข้าราชการศีลบ่มีก็บรรลัย เป็นข้าราชการ บ่ว่าจะเป็นทหารตำรวจอีหยังก็ตามแต่แหละ มียศมีตำแหน่ง มีหน้าที่รับผิดชอบในสังคม ถ้าหากว่าเขาเหล่านั้นบ่มีศีลเสียแล้ว บ้านเมืองเดือดร้อนแน่นอน เอากินสินบนบ่ แม่นบ่ เฮ็ดคนถูกให้เป็นคนผิด เฮ็ดคนผิดให้เป็นคนถูกบ่ หรือว่าเบียดเบียนชาวบ้านชาวเมือง เอาหน้าที่ตำแหน่งไปเบียดเบียนชาวบ้านชาวเมืองบ่ เนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าหากข้าราชการเหล่านั้นบ่มีศีลเสียแล้ว บ้านเมืองก็เดือดร้อน แม้แต่ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็มักเว้าแม่นบ่ ว่าถ้าหากว่ายังมีการกินบ้านกินเมืองนี่นะ ประเทศชาติบ่สงบก็ต้องได้ปราบได้ปราม เพิ่นก็ว่าจั่งซี้ ย้อนหยังล่ะจึงเป็นแนวนั้น ย้อนบ่มีศีลนั่นเองเนาะ ย้อนบ่มีศีล ถ้าหากว่ามีศีล อ้าว ผู้ใดก็ผู้มีศีล บ้านเมืองก็สงบ ร่มเย็น ผาสุก ที่สำคัญที่สุดก็คือพระสงฆ์สามเณรนี่แหละ ถ้าหากพระสงฆ์สามเณรบ่มีศีล จะเอาศีลใดไปสั่งสอนให้ญาติโยมเขาเจ้ามีศีลตาม แม่นบ่ บ่ว่าจะเป็นผู้หญิง บ่ว่าจะเป็นผู้ชาย บ่ว่าจะเป็นข้าราชการบ้านเมือง ก็ต้องอาศัยสมณพราหมณ์ผู้มีศีลนั้นได้แนะนำได้บอกกล่าว ได้ตักเตือนได้ชี้แจงแสดงไขสิ่งที่เป็นคุณเป็นโทษ ຍິງຊາຍຫຼືຂ້າລາຊະການເຫຼົ່ານັ້ນກໍຈະຮູ້ ຈະຮູ້ໃນສິນໃນທຳໄດ້ ຖ້າຫາກວ່າພະສົງພະເຈົ້າສະມະນະພາມບໍ່ເປັນແບບບໍ່ເປັນຢ່າງ ບໍ່ສິດບໍ່ສອນໃນສິນໃນທຳເສຍແລ້ວກໍໂອ້ຍາກເດ້ເນາະ ยากบ้านเมืองสิอยู่เย็นเป็นสุขนะ ผู้เฒ่าเพิ่นก็เลยมักว่าบ้านเมืองเกิดเดือดร้อนย้อนคนห่างศีลธรรม ใจบ่นำคำสอนพระพุทธองค์มาใช้ มีแต่พาโลฮ้ายเห็นแก่โตใจต่ำ คำพระพุทธองค์เพิ่นบอกไว้บ่มีได้หำคะนึงกันเลยเนาะ บ้านเมืองเดือดร้อนเนี่ยบ่ย้อนหยังดอกเพิ่นว่าย้อนคนห่างศีลห่างธรรมนี่เอง คำว่าห่างแม่นใดล่ะ บ่ใส่ใจในศีลในธรรม บ่เข้าไปฟังธรรม บ่เอาธรรมะมาประพฤติปฏิบัติเอิ้นว่าห่างศีลห่างธรรม ใจบ่นำคำสอนพระพุทธองค์มาใช้เด้ อ่า พุทธองค์สอนให้รักษาศีล ให้มีน้ำใจแบ่งปัน ให้คนคอยช่วยเหลือกันและกัน เว้าจาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กัน พุทธองค์สอนแบบนี้แม่นบ่ ถ้าหากว่าเฮาบ่นำคำสอนพระองค์มาใช้ก็บันไลบ้านเมืองเฮา แต่ว่ามีแต่พาโลให้ก็เกิดขึ้นแม่นบ่ ความพาโลก็เกิดขึ้น เห็นแก่ตัวใจตามคำพระองค์เพิ่นบอกไว้บ่มีได้ห้ามคะนิง อ่ะ เพราะฉะนั้นศีลยังเป็นสิ่งที่สำคัญ พระสงฆ์พระเจ้านี่แหละต้องได้เฮ็ดหน้าที่ของตัวเอง อาตมามักใช้โวหารว่าขัน <laughs> ให้ขันเด้ อาตมามักเว้าคำก่อนคำหนึ่ง บ้านใกล้ทาบ่มีน้ำกิน สร้างปั้นดินบ่มีหม้อใช้ เลี้ยงไก่ไก่บ่ขัน อยากขึ้นสวรรค์ให้ไปแก้ศีลอยู่วัด บ้านใกล้ทาบ่มีน้ำกินกันแนวนี้แหละ อยู่ใกล้วัดอยู่ มีพระสงฆ์พระเจ้าแนะนำบอกกล่าวคำสอนอยู่ แต่บ่ไปเลย คือคนอยู่ใกล้ทาแล้วบ่ไปตักน้ำมันสิมีน้ำกินมาแต่บ่ใดแม่นบ่ ญาติโยมคือกันอยู่ใกล้วัดบ่เข้าวัด ก็คือคนอยู่ใกล้ทาบ่มีน้ำกินนั่นแหละ สร้างปั้นดินบ่มีหม้อใช้ได้ล่ะ สร้างปั้นดินปั้นหม้อแล้วก็ขายให้คนอื่น ได้แต่เงินนั่นแหละ คือกัน พุทธศาสนิกชนเท่านี้คือกัน เป็นแต่บุคคลผู้บอกว่าค่อยถือศาสนาพุทธ ค่อยถือศาสนาพุทธ อยู่ในใบทะเบียนบ้าน อยู่ในใบสมโนก็บอกค่อยถือศาสนาพุทธ แต่ว่าบ่ฮู้จักพุทธ พุทธแม่นแนวใดพุทธนี่นะ สอนแนวใดพุทธเจ้าเนี่ยสอนแนวใดจะเอิ้นว่าพุทธนี่นะ บ่ฮู้เนาะ มีแต่บอกค่อยพุทธ ค่อยพุทธ ค่อยพุทธ พูนฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาบ่ได้ถือพุทธซ้ำ เขามาเอาธรรมะคำสอนในพุทธไปใส่ไปสอย เขาได้ประโยชน์ เขาก็เปรียบเสมือนคนที่มาซื้อหม้อไปไปใส่สอยนะ ไอ้คนชาวพุทธนี่ก็บอกว่าค่อยถือพุทธ ค่อยถือพุทธ แต่ค่อยบ่ฮู้พุทธ ค่อยไปเอาผี ค่อยไปเอาพราหมณ์พุ่นมาใส่ มันก็เลยบ่ได้ประโยชน์จากพุทธ ก็บ่ต่างหยังจาก สร้างปั้นดินบ่มีหม้อใส่ เลี้ยงไก่ไก่บ่ขันได้ล่ะ เลี้ยงไก่ไก่บ่ขันมันสิปลุกเฮาตื่นได้จังไดแม่นบ่ คือการเลี้ยงพระสงฆ์ข้าเจ้านี่นะ คันพระสงฆ์ข้าเจ้าบ่ขันนี่ญาติโยมสิตื่นได้จังได ญาติโยมเนี่ยเขาเปรียบเสมือนกับคนนอนหลับ เขาบ่ฮู้ว่าอันใดเป็นศีล อันใดเป็นทาน อันใดเป็นภาวนา เขายังบ่ฮู้อันใดถูกต้องบ่ถูกต้อง ถ้าพระสงฆ์ข้าเจ้าบ่เฮ็ดหน้าที่ขัน คำว่าขันก็คือแสดงธรรมให้เขาเจ้าฟัง ว่าอันใดเป็นคุณ อันใดเป็นโทษ อันใดเป็นบุญ อันใดเป็นบาป อันใดเป็นทานเป็นศีลภาวนา หากพระสงฆ์ข้าเจ้าบ่เฮ็ดหน้าที่ขันแบบนี้ ญาติโยมเขาก็หลับอยู่แบบนั้นแหละ เขาบ่ตื่น เมื่อบ่ตื่นบ้านเมืองเป็นจังไดล่ะ เดือดร้อน บ้านเมืองเดือดร้อน อาตมาเลยมักเว้าว่าขันเด้ พระสงฆ์ข้าเจ้าพยายามขันเนาะ เพราะฉะนั้นอยู่วัดเฮาก็ต้องสอนให้กันขัน <laughs> พระเถระเป็นแบบอย่างขัน ลูกศิษย์ลูกหาก็เฮ็ดหน้าที่ขันตามเนาะ มื้อนี้อาตมาก็เลยได้ยกคาถาขึ้นมาเว้าในส่วนเบื้องต้นบอกว่า ปิณฑปาติกัสสะภิกขุโน อัตตะภรัสสะอนัญญโปสิโน เทวาปิยันติตาทิโน ปิหยันติตาทิโน อุปสันตัสสะสทาสติมโต คาถานี้เป็นคาถาที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายอุทานเนาะ ปรารภเรื่องของพระมหากัสสปะเถระเลยตรัสแบบนี้ พระองค์บอกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยอมยินดียอมบ่พอยอมพอใจ ต่อภิกขุผู้มีปกติเที่ยวบิณฑบาตเป็นวัด ต่อภิกขุผู้เลี้ยงตนเองบ่ได้เลี้ยงผู้อื่น เป็นผู้เข้าไปสงบระงับอยู่เป็นผู้มีสติในการทุกเมื่อ พระองค์บอกว่าเด้อ บ่ว่าจะเป็นเทวดา บ่ว่าจะเป็นมนุษย์ทั้งหลายเนี่ย ในโลกอันนี้นะ เขายอมยินดี ยอมพอใจ ยอมสรรเสริญโซซ่อง ยอมอิสา ซึ่งภิกขุผู้ที่มีปกติบิณฑบาตเป็นวัด ภิกขุผู้เลี้ยงตนบ่เลี้ยงผู้อื่น คำว่าเลี้ยงตนบ่เลี้ยงผู้อื่นหมายถึงหยัง บิณฑบาตมาเพื่อเลี้ยงตนเอง บ่ได้เลี้ยงผู้อื่นคือลูกเต้าบุตรภรรยา แม่นบ่ บ่ได้แม่นว่าบ่เลี้ยงครูบาอาจารย์พระสงฆ์ข้าเจ้าอื่นบ่แม่น คำว่าบ่เลี้ยงผู้อื่นคือบ่ได้หาเพื่อไปเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงตู้เลี้ยงเต้าเลี้ยงญาติมิตรสหายบ่แม่นนั้นเนาะ หมายถึงบิณฑบาตเพื่อให้ได้บริโภค เป็นผู้มีจีวรบริหารกาย มีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้อง มีจีวรสามผืนเที่ยวไป มีบาตรหน่วยหนึ่งเที่ยวไป แบบนี้เอิ้นว่าผู้เลี้ยงตนบ่เลี้ยงผู้อื่น ผู้เข้าไปสงบระงับ มีกายอันสงบ มีวาจาอันสงบ มีใจอันสงบ มีสติเป็นผู้ตื่นอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อ เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายยอมยินดียอมพอใจในบุคคลผู้เช่นนั่นแหละ พระพุทธเจ้าเปล่งอุทานแบบนี้ เป็นอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงเปล่งอุทานนี้ มีเรื่องเกิดขึ้นก่อน สมัยนั้นเองพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพิ่นประทับอยู่ที่ วัดเวรุวันในเมืองราชคฤห์ สมัยนั้นท่านพระมหากัสสปะเถระนี่นะ เพิ่นอยู่ที่ถ้ำปิปผลิคูหา เพิ่นอาศัยอยู่ในถ้ำนั้นเข้าสมาบัติอยู่ตลอดเจ็ดมื้อ ในบางที่ก็บอกว่าฌานสมาบัติ ในบางที่ก็บอกว่านิโรธสมาบัติ ขออภัย บางที่บอกว่านิโรธสมาบัติ บางที่บอกว่าผลสมาบัติ แต่เพิ่นใช้คำว่าสมาธิ เข้าสมาธิอยู่ตลอดเจ็ดมื้อ เมื่อฮอดตลอดเจ็ดมื้อแล้วก็ออกมาก็พิจารณาว่าอยากจะอนุเคราะห์เกื้อกูลแก่คนทุกข์ยาก เพราะผู้ใดก็ตามได้ให้ทานกับผู้ออกจากนิโรธใหม่ๆนี่นะ บ่ได้เป็นเศรษฐีก็ได้เป็นมหาราชา หรือตำแหน่งเสนาบดีต่างๆ ถ้าได้ให้ทาน เมื่อเพิ่นคิดแบบนี้แล้วล่ะก็จะออกไปบิณฑบาต ท้าวสักกะเทวราชก็สั่งให้นางอัปสรห้าร้อยนาง ให้เทวดาห้าร้อยคนมาใส่บาตรพระมหากัสสปะ อยากได้บุญนะนะ ตัวเองไปก็คือสิบ่ปานใดดอก เอ้า มอบให้นางอัปสรทั้งห้าร้อยนางนี่ไป นางอัปสรก็พากันเหาะมา ถืออาหารอันเป็นทิพย์มา ขอพระคุณเจ้าจงใส่ จงรับอาหาร จงรับบาตรของพวกข้าน้อยเถิดข้าน้อย คำว่ารับบาตรเป็นโวหาร หมายถึงรับอาหารเนาะ จงรับอาหารของพวกข้าน้อยเถิด พระมหากัสสปะก็เลยบอกว่า ไปไปพวกเจ้าบ่ต้องมา พวกเจ้ามีโภคสมบัติบริบูรณ์อยู่แล้ว พวกเจ้ามีโภคสมบัติบริบูรณ์อยู่แล้ว ข้อยจะไปอนุเคราะห์คนทุกข์ยาก เบิ่งดูหั่นนะ เพิ่นบอกว่าพระมหากัสสปะนี่บอกว่า เทวดานี่นะ เขามีโภคสมบัติสมบูรณ์อยู่แล้ว มั่งคั่งเพียบพร้อมอยู่แล้ว จะไปอนุเคราะห์คนทุกข์ยาก เทวดาทั้งหลายขอฮ้องแล้ว ขอฮ้องเล่าก็บ่ได้ แสดงว่าเทวดาก็ยังอยากได้บุญเนาะแม่ตุ เทวดาก็ต้องการบุญ ทั้งๆที่เขามีอายุเป็นทิพย์ มีวรรณะเป็นทิพย์ มีความสุข มีอันนี้อย่างที่เป็นทิพย์หมดแหละ แต่ว่าเขายังต้องการบุญอีกอยู่ เทวดานี่ถูกพระมหากัสสปะเถระไล่ให้กลับ บ่ฮับดอกว่าซั่น ก็ได้กลับไป พระเถระก็เข้าไปบิณฑบาตในหมู่บ้านของคนทุกข์ยาก ท้าวสักกะเทวราชทนบ่ไหว อยากได้บุญคือกันนี่ ก็เลยปลอมตัวเป็นช้างหูกเนาะ ปลอมตัวเป็นช้างหูก ตาฟาง เฮ็ดแข้วหักๆ หลังโกงๆ อันสิแปลงกายเป็นแบบท้าวสักกะเทวราชไปธรรมดานี่ จังได๋พระมหากัสสปะก็บ่รับทานอยู่แล้ว เพราะเพิ่นอยากอนุเคราะห์คนทุกข์ยาก ให้เขาพ้นทุกข์ ให้ได้มีสุขหั้นนะ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วก็เลยปลอมตัวเป็นช้างหูกเฒ่าๆ พานางสุชาดาอสุรกัญญาคือมเหสีของพระองค์นี่ไปนำ ให้ปลอมตัวเป็นเมียของช้างหูกก็ได้อยู่ พระมหากัสสปะก็ย่างไป โอ้ ครอบครัวนี่คือสิทุกข์กันหมดเลยแหละ อยู่แถวนี้นี่นะ ว่าซั่น ก็เลยไปยืน ไปยืนอยู่หน้าเฮือน ปกติการบิณฑบาตของพระภิกขุต้องยืนเด้ บ่ยืนนี่ผิด ปิณฑจาริกะวัดข้อวัดของภิกขุผู้เที่ยวบิณฑบาต เพิ่นก็ยืนอยู่ พอยืนอยู่แล้ว ท้าวสักกะเทวราชก็เฮ็ดทำท่าเอามือกั้งกบ <laughs> ให้มันคือนะ เฮ็ดหลังโกงๆ ผมหอกๆ นั่งแห้วๆ โอ้ เป็นผู้ใดน้อมายืนอยู่หน้าเฮือนเฮานะ พระคุณเจ้าองค์ใดว่าซั่น เฒ่าเอ้ยไปเบิ่งดู เอิ้นใส่ในเมียเพิ่นน่ะนะ นางสุชาดาก็เลยบอกว่า ท่านนั่นแหละไปเบิ่งนะ ท่านนั่นแหละไปเบิ่งนะว่าซั่น เฒ่าเอ้ยเจ้านั่นแหละไปนะ เพิ่นก็เฮ็ดย่างไปแล้วก็กั้งกบซองเบิ่งเฮ็ดตาฟางแฮงหั้นนะ อยากขอความเห็นใจ <laughs> โอ้มีอุบายเนาะ แสดงว่ามีกลลวงดีในท้าวสักกะเทวราชนี่ ก็เลยเอามือไปลูบขา ลูบขาบีบเบิ่งหัวเข่าเบิ่งบีบขา เฮ็ดแบบเฮ็ดความเลื่อมใสให้ปรากฏหั้นนะ การต้อนรับ ก็เรียกเพิ่นน่ะ โอ้ยพระคุณเจ้ามหากัสสปะเด้นี่ว่าซั่น ดนหนอ ดนหนอขน้อย พระคุณเจ้ามหากัสสปะจังมาฮอดแถวนี้ว่าซั่น ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ ขอพระคุณเจ้าอย่าได้รังเกียจว่าอาหารดีหรือบ่ดีเลยขะน้อย อย่ารังเกียจว่าอาหารปาณีตหรือบ่ปาณีตเลย อาศัยความอนุเคราะห์แล้วจงรับอาหารบิณฑบาตของข้าน้อยเถิด พระมหากัสสปะก็มอบบาตรให้ไป เพราะฉะนั้นการที่เพิ่นบิณฑบาตในสมัยก่อนบ่คือเฮาเด้ เพิ่นจะไปยืนบิณฑบาตแล้วก็ญาติโยมไปรับเอาบาตรไปตักอาหาร จะเป็นผู้หญิงก็ตามเป็นผู้ชายก็ตามก็จะมาจับเอาบาตรจากพระเถระนั้นไปตักอาหารใส่ให้ ไปตักอาหารใส่ให้เนาะ แล้วก็เอามาถวายพระ หรือบ่กะตักอาหารใส่บาตรพระแล้วก็รอท่าบริการอยู่หั่นเอิ้นว่าอังคาส อาจจะมีสองแบบเนาะ แบบที่เพิ่นไปบินแล้วเพิ่นจะกลับนี่นะ กลับไปรับบาตรไป ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ไปจับบาตรนั่นแหละ เอาไปตักอาหารแล้วเอามาถวาย ความคิดที่เขาบอกว่าผู้หญิงถือบาตรพระบ่ได้จึงเป็นสิ่งที่บ่สอดคล้องใน ในธรรมวินัยนี้เนาะ แต่ว่าถ้าหากมีผู้ชายผู้ชายเฮ็ดก็ดี แต่ถ้าผู้หญิงเขาก็อยากได้บุญคือกันนี่แม่นบ่ บุญเป็นสิ่งที่บุคคลผู้ต้องการนั่นแหละเฮ็ดเอา บ่ได้เกี่ยวกับว่าผู้หญิงหรือชายเนาะ คือการท้าวสักกะเทวราชผู้ปลอมตัวเป็นซาโฮก็เลยรับบาตรเข้าไป ไปตักอาหารก็ใส่แต่แนวดีๆแล้วเนาะ อาหารเพิ่นเป็นทิพย์เนี่ย เอามาแล้วก็มอบถวายให้กับพระมหากัสสปะ เพียงแต่พระมหากัสสปะเถระเห็นอาหารบิณฑบาตเท่านั้นก็ฮู้ได้เลยว่า คนคนนี้บ่แม่นคนธรรมดาแน่นอน ตระกูลอันทุกข์ยากปานนี้สิมีอาหารดีปานนี้เป็นไปบ่ได้ ก็เลยเล็งญาณไปก็เลยฮู้ว่าโอ้นี่เป็นท้าวสักกะเทวราชเนาะ ก็เลยให้ซะเลย คำว่าให้นี่บ่ได้ให้คือเฮาเด้ เฮาว่านี่ให้ด้วยความโกรธเฮานี่นะ แต่ว่าพระมหากัสสปะเถระคำว่าให้คือตำหนิว่าเจ้าบ่ควรเฮ็ดแบบนี้ คือเฮาให้นี่โกรธได้เฮานี่นะ แม่นบ่แม่นตุ อืม แต่เพิ่นบ่มีความโกรธแล้วเพราะเหตุใด เพิ่นละอาสวะทั้งหมดทั้งมวลได้แล้ว เพิ่นก็เลยตำหนิพระมหากัสสปะเถระว่าขออภัย พระมหากัสสปะเถระก็เลยตำหนิท้าวสักกะเทวราชว่า ท้าวโกสี พระองค์คือมาเฮ็ดแบบนี้ว่าซั่น พระองค์มาญาติบุญของ ของคนทุกข์ยากแล้ว แต่นี่ต่อไปขอพระองค์อย่าได้เฮ็ดแบบนี้อีกเด้อ ได้ยินเพิ่นให้ก็ฟ้าวขึ้นแล้วเนาะ เหาะขึ้นไปในอากาศ ก็ถามก่อน บอกกันว่าพระคุณเจ้า แม่ข้าพเจ้าก็ต้องการบุญว่าซั่น แม่เทวดาทั้งหลายก็ต้องการบุญ บ่แม่นต้องการบุญแต่พวก มนุษย์อันดอกว่าซั่น เห็นบ่ ขนาดท้าวสักกะเทวราชเป็นพระโสดาบันแล้วเด้ เนาะ ท้าวสักกะเทวราชนี่นะ มีบุญส่ำใดและอายุสามสิบหกล้านปี เที่ยงแท้จะปรินิพพาน แต่ก็ยังต้องการบุญต้องการให้ทานคือเก่าอยู่ เอาละเพิ่นอยากอนุเคราะห์คนทุกข์ยากก็ตามแต่หน้าที่ในการเฮ็ดบุญกับผู้สลาดนั่นแหละได้บุญ นี่คือท้าวสักกะเทวราชเราสลาดบ่ เราสลาดเอานะ เทวดาลูกน้องเราหั่น นางสนมเราหั่นบ่ได้บุญย้อนอย่างบ่สลาดเด้ อันนี้เราก็สลาดไปเอา ก็เลยถามว่าพระคุณเจ้า คนคือข้าน้อยนี่ให้ทานแล้วมันสิเป็นบุญบ่ล่ะว่าซั่น ผู้ใดก็ตามได้ให้ทานกับเฮาก็ตาม ให้ทานกับคนผู้แบบเฮานี่ก็ตาม ยอมได้บุญอันมโหฬารคือกันว่าซั่น เราก็เลยเหาะขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็ฮ้องแล้วดีใจแฮงอะนะ ดีใจแฮง อโหทานังปรมะทานังเพิ่นว่า กัสสเปสุปฏิมหากัสสเปสุปฏิทิตัง ฮ้องไปในอากาศสามบาท นะ แปลว่าหยังล่ะ อโหทานังปรมะทานัง โอ้ยทานอันประเสริฐนี่เนาะ ทานอันประเสริฐนี่เนาะ เฮาประดิษฐานไว้ดีในท่านพระมหากัสสปะเถระแล้วเนาะ ว่าซั่น ฮ้องไปในอากาศดีใจหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยได้ยิน ได้ยิน ด้วยทิพโสตะ เพราะว่าเพิ่นอยู่บ่ไกลเนาะ เพิ่นอยู่ในวัดพระ เวรุวันนั้น เพิ่นก็เลยได้ยินด้วยทิพโสตะของเพิ่นได้หูทิพย์นะ เมื่อได้ยินแล้วก็เลยเปล่ง อุทานออกมา บอกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ยอมกะยิมยินดีพอใจในบุคคลหรือในภิกขุผู้มีปกติเที่ยวบิณฑบาต เป็นผู้เลี้ยงตนเองบ่เลี้ยงผู้อื่น เป็นผู้เข้าไปสงบระงับ เป็นผู้มีสติอยู่ตลอดกาลทุกเมื่อ เทวดายอมยินดียอมพอใจในภิกขุผู้เช่นนั้นว่าซั่น เพิ่นเปล่งอุทานนี้จบลง เนาะ หลังจากนั้นก็ได้เล่าเรื่องราวให้ภิกขุทั้งหลายฟัง และก็ได้กล่าวคาถาว่า อัปปมัตโตอายังคันโท ยะวายังตะคะระจันทนี โยจะสีละวะตังคันโทวาติเทเวสุอุตตโม กลิ่นของของหอมทั้งหลาย บ่ว่าจะเป็นกลิ่นไม้จันหอม กลิ่นกฤษณา หรือกลิ่นดอกสบา กลิ่นดอกซ้อนเป็นต้นนี่นะ เป็นกลิ่นอันมีประมาณเล็กน้อยเพิ่นว่า แต่ว่ากลิ่นของบุคคลผู้มีศีลย่อมลอยฟุ้งขจรไปถึงเทวโลกพู้น เพิ่นเว้าจังซี่เด้ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทนะ บอกว่ากลิ่นหอมทั้งหลายบรรดามีในโลกนี่นะ เอาละ บ่ว่าจะเป็นไม้จันหอมก็ตาม บ่ว่าจะเป็นไม้เกษณาก็ตาม บ่ว่าจะเป็นดอกซ้อนกลิ่นก็ตาม ดอกมะลิก็ตามที่มีกลิ่นหอมแบบใดก็ตาม กลิ่นหอมเหล่านั้นนะมีประมาณเล็กน้อยหลายเพิ่นว่า ย้อนหยังล่ะ กลิ่นหอมเหล่านี้บ่สามารถทวนกระแสลมได้เลย ลมพัดไปทางใดมันก็ไปตาม เอ้า ลมพัดมาจากเหนือไปทางใต้ กลิ่นก็โซยไปทางทิศใต้แม่นบ่ ลมมาจากทิศใต้พัดไปทางทิศเหนือ กลิ่นหอมก็โซยไปทางทิศเหนือ บ่สามารถทวนกระแสลมได้เพียงแม้แต่คืบหนึ่งหรือศอกหนึ่งได้เลย เป็นไปบ่ได้นะ แต่ว่าโยจะศีละวะตังคันโท บุคคลใดเป็นผู้มีศีลหรือกินของบุคคลผู้มีศีลใดนะ วาติเทเวสุอุตตโม เป็นกินอันอุดมอันสูงสุด ลอยไปถึงเทวโลกทั้งหลาย คำว่าเทวโลกก็หมายถึงพรหมโลกพร้อมหมายถึงมนุษยโลกพร้อมนั่นแหละนะ บ่จำเป็นต้องเว้าถึงมนุษยโลกแล้ว เพราะว่าหยังล่ะ แม้แต่เทวดาก็ยังได้กินของผู้มีศีล ยังได้กินของบุคคลผู้มีศีลนั่นนะ แม้แต่พรหมก็ยังได้กินของบุคคลผู้มีศีล บ่จำเป็นต้องเว้าถึงมนุษย์นำกัน เวลาเราได้ยินว่าโอ้ยครูบาอาจารย์องค์นี้องค์นั่น เป็นผู้มีศีลดีงามเด้ เราอยากไปหาบ่ อยากไปหาแม่นบ่ เห็นบ่กินศีลเพิ่นทวนมา ลมบ่สามารถพัดกินศีลหนีได้เลยเพิ่นว่า กินศีลจึงทวนกระแสลมเนาะ ทวนกระแสลม มีครั้งหนึ่งพระอานนท์ไปถามพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ กินที่ทวนกระแสลมได้มีบ่ขน้อยว่าซั่น กินที่ทวนกระแสลมก็ได้ ไปตามลมก็ได้ ทั้งไปทั้งทวนกระแสลมก็ได้นี่มีบ่ขน้อย มีอยู่บ่ พระพุทธเจ้าก็บอกมี อานนท์มี มี แม่นหยังขน้อย พระเจ้าก็บอกว่ากินของผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมนี่แหละ กินของสัตบุรุษนี่แหละ ลมฟุ้งขจรไปตามลมแดทวนลมแด ไปทั้งตามลมและทวนลมแด ลอยไปฮอดเทวโลกพุ่นแหละ อานนท์เอ้ย แสดงว่ากินของศีลนี่นะ มันสามารถฟุ้งไปได้หมดเลยเนาะ บ่แม่นแต่มนุษย์เฮายินดีพอใจ แม้แต่เทวดาก็ยินดีพอใจในศีล เวลาเฮาเข้าใกล้คนมีศีล เฮาย้านเขาฆ่าเฮาบ่ ย้านเขาลักทรัพย์ ย้านเขาเตาะต้มเฮาบ่ บ่ เฮาอยู่แล้วสบายใจ ทิ่มเงินเป็นล้านเป็นโกดไว้ต่อหน้าเขาแล้วหนีไปใส่ มันก็บ่เสีย เห็นบ่ บ่ต้องย้านเขามาฆ่า มาแกล้ง มาลักขโมย มาเตาะมาต้ม บ่ ใกล้คนมีศีลแล้วมันสบายใจแบบนี้ แต่คันอยู่ท่ามกลางคนบ่มีศีลนี่ล่ะ ตู้เซฟใส่ดีปานใดก็บ่มั่นใจ แม่นบ่ มีปืนอยู่ในกระเป๋านี่นะ ในกระเป๋านี่ก็บ่ บ่อุ่นใจ ย้อนหยังล่ะ คนบ่มีศีลมันสามารถฆ่าเราได้เด้ สามารถเบียดเบียนเราได้ สามารถลักขโมยฉ้อโกง สามารถตั๋วต้มเราได้หมดเด้ มันเลยบ่อุ่นใจ ถ้าหากคนบ่มีศีลนั้นหลายขึ้นในบ้านในเมืองในสังคมเด้ บ้านเมืองสังคมจะพินาศเลย จะพินาศเลย เพิ่นเลยบอกบ้านเมืองจะเกิดเดือดร้อนเด้ เนาะ ถ้าหากคนข้างศีลข้างธรรม ถ้าหากว่าเรามีศีลมีธรรมนี่ล่ะ โอ้ อยู่ไสกะ สงบสุข ผาสุกหมด เนี่ย ผาสุกหมดเลย มนุษย์ก็ยินดีพอใจ เทวดาก็ยินดีพอใจ เพราะฉะนั้น เราก็ต้องมาเฮ็ดตัวเองนี่แหละให้เป็นผู้มีศีลเสียก่อน บ่ว่าจะเป็นศีลข้อใหญ่ศีลข้อน้อยก็ต้องพยายามขวนขวายในการจะเฮ็ดให้มันบริบูรณ์เนาะ เมื่อเฮ็ดให้ตัวเองบริบูรณ์แล้วก็แนะนำบอกกล่าวซักชวนให้คนอื่นได้เป็นผู้มีศีลเหมือนกันกับตน เห็นบ่ในพระสูตรที่พระพุทธเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลาย ในบรรดาการอนุเคราะห์ทั้งหลายนี่นะ การอนุเคราะห์เกื้อกูล แม้แต่การอนุเคราะห์เกื้อกูลพ่อแม่ก็ตามแหละเนาะ การเฮ็ดผู้บ่มีศรัทธาให้เขามีศรัทธา เฮ็ดผู้บ่มีศีลให้เขามีศีล เฮ็ดผู้บ่มีจาคะให้เขามีจาคะ เฮ็ดผู้บ่มีปัญญาให้เขามีปัญญา ประเสริฐกว่าการสงเคราะห์ทั้งหลายในโลกนี้ เจ้าให้เงินลูกเต้าเป็นแสนล้านเป็นโกฏิล้านก็ตามแหละ ถ้าหากลูกหลานเจ้ายังบ่สามารถรักษาศีลได้ เขาก็ยังต้องไปนรกอยู่ได้เนาะ แม่นบ่ หากลูกหลานเจ้าบ่ยินดีในการให้ทานเลย อนาคตของเขานี่ลำบากแน่นอนเด้ ในสัมปรายภพนี่นะ เห็นขอทานแบบใดลูกหลานเขาก็จะเป็นแบบนั้นแหละ ถ้าหากว่าเขาให้แต่เงินเขาบ่ซักชวนเขาเฮ็ดบุญกุศล ถ้าหากว่าลูกหลานเขาบ่มีสติบ่มีปัญญาเลยนี่นะ สติปัญญาบ่มีนี่นะ ต่อไปนี่เขาจะเป็นโง่เขลา คนโง่เขลาบ่ปัญญาในอนาคตได้ หากเขาบ่มีศรัทธานี่โอ้ย แล้วแหละเนาะ เขาจะประกอบกุศลคุณงามความดีอย่างอื่นได้นี่ อนาคตเขาจะลำบากแน่นอนเลย ต้องเข้าถึงอบายได้ เมื่อเอาแบบนี้สแสดงว่าการให้เงินให้ทองก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแหละ เป็นสิ่งที่ดี แต่ที่ดีกว่าหั้นคืออีหยัง ซักชวนให้เขาได้มีศรัทธา มีศีล มีจาคะ มีปัญญา เนาะ เฮาเฮ็ดตัวเองแล้วก็ซักชวนคนอื่นให้ได้เฮ็ดตามกับตน จังชื่อว่าเฮาเป็นบัณฑิตยิ่งกว่าบัณฑิต เห็นบ่พระพุทธเจ้าบอกไว้แม่นบ่ บุคคลใดก็ตาม เป็นผู้งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ จากการประพฤติผิดในกาม เว้นจากการเว้าตั๋ว จากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท บุคคลนี้ชื่อว่าบัณฑิต ชื่อว่าสัตบุรุษ แต่บุคคลใดก็ตามตัวเองเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการเว้าตัวการดื่มน้ำเมาแล้ว ซักชวนคนอื่นให้ได้เฮ็ดเหมือนกันกับตน บุคคลนี้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตยิ่งกว่าบัณฑิต คือเป็นยอดของบัณฑิตเพิ่นว่า เฮาเด้ เฮาเป็นจั่งใดแล้วตอนนี้ เฮามีศีลหรือยัง มีศรัทธาหรือยัง มีจาคะบ่ ความเข้าใจในศีลในธรรมเฮามีแด่บ่ ถ้าเฮามีแล้วเฮาก็ชื่อว่าเป็นบัณฑิตแล้วแหละ แต่ว่าเฮาต้องเฮ็ดตัวเองให้เป็นยอดของบัณฑิต คือซักชวน โดยอุบายใดอุบายหนึ่ง ก็เลยเว้าเรื่องอนาถบิณฑิกะเศรษฐีให้ฟังเรื่อยๆว่า บางทีจ้างก็ต้องจ้าง บางทียั่วก็ต้องยั่วเพื่อหยังล่ะ เพื่อให้เขาได้ยินได้ฟังธรรม ให้เขามีศรัทธาขึ้น เมื่อมีศรัทธาแล้วศีลจะตามมา จาคะจะตามมา สติปัญญาตามมาหมดเลย ศรัทธาจึงเป็นข้อที่สำคัญที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นเนาะ เฮาเฮ็ดตัวเองก่อน แล้วเฮ็ดผู้อื่นให้เป็นไปตามตน ถ้าเฮาบ่มีศีล ก็สิ้นสวยและผู้หญิงเนาะ เหมือนกับอาจารย์ที่เว้าคาถา เว้าคำก่อน เว้าเบื้องต้น อันสตรีบ่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยบ่มีศีลก็สิ้นสี สมณพราหมณ์บ่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการศีลบ่มีก็บันไล บ้านเมืองก็บันไลไป เอาละเนาะ สั่นก็ฝากเรื่องศีลเอาไว้ ให้ญาติโยมได้ไปพินิจพิจารณา บ่แม่นแต่ญาติโยมดอก อาตมาภาพเองก็คือกัน พระสงฆ์ข้าเจ้าก็คือกัน ตัวใดที่มันยังด่างยังพร่อยก็ต้องเฝ้าแก้ไขประพฤติปรับปรุงให้เหมาะให้สม ให้ดี และก็ซักชวนคนอื่นให้ได้เป็นผู้มีศีลเหมือนกันกับตนเนาะ มื้อนี้ก็คงจะพอสมควรแล้ว ก็ขอจบปกิณกะสาระธรรมลงเพียงเท่านี้ บุญกุศลใดที่เกิดขึ้นในจิตในใจของทุกคนทุกท่าน อาตมาภาพหรือข้าน้อยก็ขอมีส่วนร่วมในบุญนั้น บุญกุศลใดที่ข้าน้อยหรืออาตมาภาพได้เฮ็ดแล้วก็ขอให้ทุกคนทุกท่านจงมีส่วน ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงมีส่วนในบุญนี้ ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขโดยทั่วกัน และขอให้กุศลผลบุญทั้งหมดจงสะท้อนย้อนกลับมาให้ทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขปราศจากทุกข์ทั้งปวง ถ้าหากปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนาของทุกคนทุกท่าน จงสำเร็จจงสำเร็จโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ